แบบว่ากำลัง
เอาพี่น้องให้เบิ่งเบื้องหลังพุ่นน่ะ
หมอลำ การ
เขาร้องเพลงจบไปก่อนหนึ่งแล้วล่ะ เราหัวแต่ตั้งกล้องเพราะว่าเพิ่งจะลงคลิป
เพื่อนๆพี่ๆศิลปินหลายๆคนที่ให้การตอบรับนะคะ
ก่อนหน้านี้เสร็จนะคะพี่น้องคะพามาเบิ่งบรรยากาศเขากำลังเว้าเรื่องเพลง
อ่า อ่าทักมานะคะอยากอ่า
เพลงใหม่ของพี่หมิว
งานเพลงนี้ไปเล่นเวที
เออเออ
รัชฎาพรนะคะพี่น้องค่ะ
แล้วแล้วใครใครที่แข่งเห็นเห็นอยู่ใน
ทั้งบาปทั้งคิดฮอด
อ่าขอบคุณไทยรถแห่นะคะ
โอ้ไทยรถแห่ที่นั่น
อืมได้
แม่นค่ะตอนนี้ไทย
ศิลปินของไทยรถแห่
รถแห่
รถแห่จองไปอ่าเล่นบันทึกการแสดงสด
น่
อ
เรียบร้
า
ว้
อย
สุดยอดข
า
าว
อบคุณไทยรถแห่มาก
ดีใจกับพี่หมิวแล้วครับ
ๆ
แม่สู่
ดีใจกับ
เลย
แม่สุสายใยไปฟัง
สายใย แล้ว
สุ
แล้ว
ก็
สายใย
แล้วก็มีอีกนะคะ อีสานนครศิลป์นะคะอาบีทัศนี
อา
เออน้องอาบี
นะคะ แล้วก็ขอบคุณทางอ่าหมอลำทางผุรคากรรมไฟทางอุดรนะคะ
เออ
ทางคุณแม่สุริอ่าสุวิมลทองน้อยสิทธิ์ของแม่สุวิมลทองน้อย แล้วก็หมอลำรถเก๋งก้องไกลนะคะ หมอลำหดทางพุรคาทางอุดรธานีค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เพื่อนๆศิลปินหมอลำสิ่ง
ศิลปินทุก ๆศิลปินนะครับ
มวน
ขอบคุณทุกๆ
ค่ะ
ที่
ศิลปินทุกๆค่ายเด้อครับ
จะ cover
เมียนค่ะตอนนี้ได้ยินข่าวว่าพ่อโจไม่เก็บลิขสิทธิ์นะคะ
ครับผม
อื
อุ๊ยเลิ
น่า
ม
ศ
เอาไปร้องฟรีเลย
เพราะว่าอาจจะเป็นร้อง
เอา
ค่ะ
เอาไปร้องหน้าเวทีให้สนุกสนาน
ไปเลยเอาไปเลย
แมน
กัน
ใช่ใช่
อื้อ
แมนค่ะ
ใช่เราไม่เก็บ
ฮือ
แมนค่ะ
ลิขสิทธิ์อยู่แล้ว
ค่ะ
พ่อโจ
ส่ง
อาได้ม่วน
ปล่อยให้เลย
เสริม
ซื่นกันทั่วประเทศแล้วครับบาดนี้
สิบแปดตุลาคมนี้นะ
อา
18 ตุลาคม
คะ
18 ตุลา
เตรียมถล่มทลาย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เตรียมถล่มทลายนะครับ
ช่วยกัน
ใกล้เดี๋ยวฟังแล้วเทิงบาปเทิงคิดฮอด
อ่ะ ฝากแล้วฝากแล้วค่ะ
อา
คนละท่อนรอบหนึ่งได้ไหม
ฮะ
เอาอีกคนละท่อนรอบหนึ่ง
คนละทอนแมันบ่
เอาไม่ไม่
ได้ไหม
อ่ะอ่ะได้ได้ได้ให้ร้องก่อน
ให้น้องมาก่อนเลยให้น้องมาก่อนเลยให้พี่สอนเอา
ข้าน้องให้ตาย หัวใจก็บ่ย้านบาปบ่เคยสิเข็ดสิหลาบ แม่นบาปก็ฮักคือเก่า
ไงบ่เอียงน้อทอง
อิหยัง
ให้น้องมักแต่พวกเขา ใจเอ้ยคือฮอดบ่เศร้าเทิงบาปเทิงเหงา
เทิงเหงาเทิ
เทิงคือฮอดอาย
งคิดฮอดอายเด้
เด
เอาวันนี้วันนี้
สุดยอดเลย
อยากฟังหักแพงตอนหักแพงเดิน
เอ อ
ตอนเดินก่อนได้ไป
ตอนเดินก่อนได้บ่ได้บ่เดินก่อน
ตอนเดินได้ไหม
เอาพ่อกันยังว่า
ได้ไป
18 ตุลาคมนี่เต็มฉบับ
ไม่
มันเว้าเป็นเนี่ย
อยากฟังหนูไหม
หูอยู่หูอยู่นี่บ่หูอยู่หูอยู่
ฮูอยู่ฮูอยู่ ว่าเป็นผัวเขา
หูอยู่หู เออ
เออ
แต่ก็เป็นแฟนเรา
แต่ก็เป็น เนี่ย คือกันอย่าคิดหยังหลาย
เออ
คือกันอย่าคิดหยังหลาย
ไม่เอาแต่ก็เป็นแฟนเรามาเลย เออเก็บมาเลย
หูอยู่หูอยู่หูอยู่ว่าเป็นผัวเขา แต่ก็เป็นแฟนเรา
แต่ก็ คือกันอย่าคิดหยังหลาย
คือกันอย่าคิดหยังหลาย
ผู้ใดว่าบาป
ผู้ใดว่าบาป
บาปก็สร้างมันบ่พอตาย
บาปกะสร้างมันบ่พอตาย
นี่
อื
ฟ้าบ่แตกสลาย
ม
ฟ้าบ่แตกสลาย
ย้อนฮักผัวคนดอกเด้ข่อยว่า
ย้อนหักผัวคนดอกเดข่อยว่า
มา
เป็นได
อย่าฟ้าวค่ะอย่าฟ้าวตอนนี้พ่อน้ำจิ้มไป
เออ
เอาน้ำ
ก่อน
อ่าน้ำจิ้มก่อนน้ำจิ้มก่อน
จิ้มเอาเอา
แต่ว่า
เป็นน้ำ
นี
18 ตุลา
จิ้มก่อนเป็นน้ำจิ้มก่อน
่
คมนะคะ เต็มฉบับค่ะ
อ่า
เต็มเพลงเลยถึงบาป
เป็นเพลงเลย
อันนี้เอาเป็น
ถึงคิดฮอด
เอ่อ
อ่าเตรียม
ฟังเป็นฟังเป็น spoil ไปก่อนครับตอนนี้ฟังเป็น
เตรียมถล่มทลาย
อันนี้เป็น
spoil
ช่วยๆกันวันที่
spoil
18 ตุลาคม
อืม
แมนค่ะ
นี้อย่าลืมนะครับ
เทิงบาปเทิงคืดฮอดค่ะ
อ่า
ปล่อย MV พร้อมเล่นบ่
ยินดีต้อนรับสมาชิกที่จะเมาเหล้าทั้งหลายนะคะ
ปล่อย MV พร้อมกันเลยแม่นบ่ครับ
อ่า
เออ
MV MV มาเลย
พี่หมิว
เพลง
MV ด้วยใช่ไหม
ยินดีค่ะ ยินดีสมาชิกที่จะอยากบาปทั้งหลายนะ
ฮะ
โอ้ยแน่
ยินดีต้อนรับสมาชิกที่เรียกบาปทั้งหลาย
บ่ต้องห่วง มิวรัศดาพรถางปลาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
เอ อ
ป่าทางลงนรก
บ่มีนงมีหนามแล้วแม่นบ่ครับโล่งแล้ว
บอแมน ต้นเหี่ยวกระทางให้เรียบร้อยแล้ว
ทางไว้ให้แล้วเรียบร้อย ถูไว้ให้แล้ว คือว่าเพลงนี้นี่ ฟังปุ๊บนี่ถือขวดเหล้าไว้เด้อ
อืม
มันสิเป็นอารมณ์แบบว่า อยากกลืนลงให้มันเบิดแหม
เจ้า
เออ
เป็นหยังคือ
ต้อง
เออ
อยากกิน
เพลงเปลืองเหล้า
เจ้าต้อง เจ้าเจ้าต้องได้ออก
เอาเพลงเปลืองเหล้าพี่น้อง
เจ้าต้องได้ออกโชว์กับข่อยมันยังจะถือกัน
อาอ้าวฮานี่มีไหม
ไอ้ผู้ส่งส่งให้ส่งให้ส่งให้
มีหมอลำด้วย
อ้าวฮานี่อีหลีบอก
แม่นมีหมอลำซิ่งใส่เข้าไป
โว้ ว
ว้า
ด้วย
เนี่ย
อุ๊ย เพลงนี้มีรสชาติ
อาอ้าวฮานี่ว่าแล้วคืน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 เด้อใช่เด้อเด้อเด้อใช่เด้อ
แต่
ตึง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 
เด็ดแต่เด็ด
ป๊
แม่น
เลิศ
าด
จะมาจวดคักบ่เนาะบาดหน้า
มีมี
มากเพลงนี้
เวทีบาดนี่
มีเดินกลอนมี
มาก
จวดคักเลยล่ะบาด
อั่นลำซิ่งใส่พร้อม
อิหยังก่อนอิหยังก่อน
มาก
ถือใจสาวๆ
พี่น้อง
บอส
ครบรส
นะเวทีแล้วค่ะ
ว่าหยังก่อนบอสว่าเอ่ออิหยังวะ
แต่ว่าก่อนเดินอะยากก่อนก่อนเดินค่อนข้างที่จะแบบต้องได้สังวาสน่ะ
อืม
คันเป็นอิหยังก็คันขมขึ้นหายหัวใจเบิ่งบาง เป็นเบิ่งวางกะละแม่นเบิ่งวาง
ปิดเบิ่งว่างกันนะแม่นเบิ่งว่าง
เบิ่งวางละปานสาง แม่นเป็นเบิ่งวางกะละแม่นเบิ่งวาง
ต้องมีแต่
เบิ่งวางละปานสางลมพัง ใจมันสั่งเอิ้นหาแต่อายเอ้คือน้ำลายฮอดบ่ย้านบาปยะอิหยังก็ว่า
อุ๊ย
บาปก็บาปบ่ได้ย้านดอกนะให้ขี้สร้างสูบยาเนาะมาโลด
ป๊า
ว้าย
ด เพลงแหมเออ
คือเป็นตามวนแท้
เพลงม่วนอยู่เดะนี่
แบบ ทุกถ้อยของเพลงคือแบบ
ก็ใส่เอาคำโบราณมาพร้อม
เอา
แม
เอาคำสุภาษิตโบราณ
ปล่อย ป่ล่อย
น
มาใส่นำเนาะ
ปล่อย ปล่อยน้ำจิ้มมื้อใดก็ว่าได้ลาดแล้วนะมื้อเช้านี่ผมปล่อยมื้อใด
เมื่อวานนี้ประมาณตอนเย็นล้าน
หนึ่งล้านแปดแสนแล้ว
โอ้
ล้านแปดแล้วเหรอ
โอ้
ล้านแปดแล้ว
โอ้ย
น้ำ
ครับ
ล้านแปดแล้วนะ
จิ้มบ่ ปล่อยน้ำจิ้ม
แม่น
แค่น้ำ
ได้ล้านแปด
น้ำจิ้มเนี่ยเนี่ยแค่น้ำจิ้มนะ
จิ้มแค่ spoil ล้านแปด
โอ้โฮ
แต่ว่า
เนี่ย
แล้ว
รู้สึกว่าพ่อโจนี่ไม่น้ำจิ้มแล้วนะคะปล่อยออกมาหมดแล้ว
เริ่มเริ่มสิเบิร์ดเพลงแล้ว
ตอนแรก เออ ตอนแรกบอกว่า
เราตื่นเต้นอีกเราตื่นเต้น
ลูกลูกเอาเอาหัวเขาปล่อยออกแต่หัวเนาะว่าซั่น
เออเออ
เออ ๆ
พ่อพ่อฟังเบิดเพลงพ่อลูกอัดแล้วแล้วฟังเบิดเพลงแล้ว
เออ
มือใหม่ขึ้นมาป๊าดพ่อปล่อยออกเบิดเลย
มันม่วนซุหม้องอะแหน่ เราเลือกบ่ได้
แม่นแล้ว
ท่อนใดก็ม่วนท่อนใดก็ม่วน
เพื่อนน่ะแหละ
แม่น
ครับ
ฟังเพื่อนน่ะแหล้วหลุดไปหมดเลย
แล้วแล้วยังมีคำแบบเหมือนเหมือนประชดแบบพูดให้ตัวเองอะไรเงี้ย
อา
คำว่าชู้พูดเบาๆมันก็เจ็บ
อืม
เหมือนเอาเล็บมาข่วนใจให้กลัดน้อ
ทันเกินบ่นี่
ง อันนี้ลำ
ลำ
เคยอยากถอยจากอายนับหนึ่งสอง แต่ประคองหัวใจบ่ได้เลย
โอ้ยสะอ่อนเสียง
เอ อ
นู่น
คันมันมันจะออกเหมือนกึ่งแบบทำนองเสนาะบวก
งึดๆ ๆ ๆ อา
ขับเสภา
มีทุกทำนองในบทเพลงนี้
อ๋อ
และกันในคลิปนี้
เนี่ย
อัน
กับซิมีทุกวรรคค่ะ
กูว่าบ่
อืม
ทุกวรรคเลยจบไปแล้วหนึ่งเพลง
จบไปแล้วค่ะ สปอยล์ไปแล้ว
จบไปแล้วหนึ่งเพลง spoil
ไม่ต้องรอวันที่สิบแปดค่ะในคลิปนี้เลย
อันอันเพลงนี้ 6 นาทีบ่
เอาฝากฝากให้หน่อย
มา
มันคือหลายอย่างแท้
ฝากให้หน่อยฝากให้หน่อย
คลิปนี้
ฝากด้วยนะคะฝากผลงานพี่สาวนะคะ พี่หมิวรัชฎาพรหรือว่านางยักษ์ของพ่อพ่อแม่แม่หลายๆคนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นางยักษ์ในดวงใจ
อืม
เทิงบัตรเทิงกินฮอดค่ะ
เออ
18 ตุลาคมนี้แล้วบ่อีกจักมือแล้ว
ถล่มทลายช่วยๆกันเลย
กับผู้ใดอยากเตรียมแกะนะคะ ผู้ใดอยากเอาไปเต้ยจองไว้เลยค่ะ
เอาไป cover เอาไปเต้ย
ถ้าบ่จองระวังเบิดซิปนะคะ
ขนาดไหนพ่อจองเนี่ย
อัน ฟังฟังแต่เนื้อแล้วบ่แปลกใจว่าเป็นหยังไอ้หมิวคือเบิดน้ำหกขวด
เออ แม่นอีหลีล่ะเบิ่งนะ
เป็นเพลงแรกที่หมิว รัชฎาพรกินน้ำหมดหกขวดในห้องอัด
ตอนอัด ป๊
ในห้องอัดเนี่ย
จริง
าด
ผม
วันนั้นหรือชั่วโมงนั้น
ๆแม่นค่ะ
วันนั้น
วันในในในห้าชั่วโมง
จนกว่าจะจบเพลง จนกว่าจะจบเพลง
ห้าชั่วโมง
แม่นอยู่ในห้องอัดห้าชั่วโมง
ป๊าด เพลงเดียวนี่บ่
ผู้จัดการนาโนตีลังกาแล้วตีลังกาอีก
เออ
หมุนโต๊ะแล้วหมุนโต๊ะอีก
อัดบ่แล้วจักเทื่อ
บ่แล้วจักเทื่อ
ว่าจะได้พี่น้อง
เออ
แม่นผ่านไปสองชั่วโมงได้วรรคเดียว
อ่ะ
เออ
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ
โอเค
โอ๊ย คือ
อย่าลืมนะคะ
ค่
ปิดไวแต่ขอช่องข้อยบ่ทัน
ผลงานของพี่ห
ะ
แล้วอยู่
มิวรัชฎาพรนะคะ 18 ตุลาคมนี้ฝากพ่อพ่อแม่ของหนูนะคะ
ขอบคุณค่ะอีหล่า
FC พี่หมิว FC สาวน้อยลำเพลินโชว์ทุกๆคนนะคะ
เออ
ไปกดไลค์กดแชร์ซอยกันนะคะ ดันๆนะคะเทิงบาปเทิงคิดฮอดเทิงบาปเทิงคิดฮอดเทิงบาป
เออ อั่นพี่น้อง ให้
พอละ
เอา เอา เอาให้ฮอดสิบล้านวิวคือเขาแหน่เด้อว่าติ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เอาเอาเนี่ยเขาจะเอายี่สิบล้านวิวพุ่นเนาะ
เอา เออ น้ำพุ อุ๊ย น้ำพุ
เทิงบาปเทิงคิดฮอด
ตัดจบตัดจบไป
อั่นให้ถามแหน่ไปถ่าย MV แหมคือถ่ายโดนถ่ายดีแท้
เป็นยัง
มันเป็นหยังมัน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 ได้
ถ่ายตั้งแต่จักโมง
ป๊าด
สิบสิบนาทีนะ
มิวตื่นหกโมงเช้า เสร็จเกือบ
แต่ก็เอาลงเลยคนพอคนอยากเบิ่งอยากฟังเงา
หกโมงเย็น
ทั้งวันทั้งวี่ทั้งวัน วันที่สิบแปด
แม่น
MV มาพร้อมกับเพลงเลยแม่นบ่
เบิ่งสภาพนักร้องแล้วตอนนี้
มา
แต่ว่ามื้ออื่นเราก็ได้พักแล้วเนาะ อดเอา
แม่น อดเอา อดเอา
มันเป็นสิ่งที่พวกเรารัก อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ก็ แต่ก็สนุกแล้วก็มีความสุขกับมัน
เออ พู้นน่ะแต่ละคำ
เป็นจั่งใดก่อนจั่งแม่น อั่น ชุดสีเหลืองเหลืองซะมาคือคักแน่แท้
คืออย่างเอื้อย
เออ เพิ่นสะออนหลายชุดเหลือง ไผก็สะออน
พากัน อีหลี
มันคือหยังล่ะ
มีแต่ผู้สอน
คือลำไยกับ อั่น คือลำไยกับแม่ผึ้งพุ่มพวงแหม
เออ น่ะม
หนูเคยีไปหาเลาจักเทื่อไป
บอค่ะบ่เคยเห็นเอื้อยเลย นี่แหละมีแต่
บ่แม่น แม่นผึ้งพุ่มพวงแหม หมาย หมายถึงว่าชุดนั้นกับแต่งหน้าลุคนั้นนะ
โอ้เออ
เหมือน
ๆ
พ่อ
เหมือน
อีหลี หนูเคยไปไหว้วัดทับกระดาน ไปเบิ่งดีดี
อุ๊ยปิดคลิปดีกว่าพี่น้อง
วัดไหนนะ
เรื่องลี้ลับกำลังมาพี่น้องคะ ฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากผลงานเพลง อั่น ของหมิว รัชฎาพรนำแหน่เด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ
ใหญ่